ส่วนทางด้านซานโดรโตนาลี่ครับ
ครับ ครับยังไงครับโตนาลี่
กองกลางนิวคาสเซิลนะครับ คือคงไม่ต้องไล่ไทม์ไลน์แล้วแหละคุณผู้ชมที่ดู
ชีวิต รู้หมดแล้วล่ะ
รู้รู้หมดแล้วนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับสัปดาห์หน้าก็จะมีบทลงโทษเกี่ยวข้องกับการพนันของเขาออกมานะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับกาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานว่าโตนาลี่อาจจะได้ลงเล่นให้นิวคาสเซิลในเกมที่ออกไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันเสาร์นี้เป็นเกมสุดท้ายก่อนที่บทลงโทษของเขาจะประกาศออกมาในสัปดาห์หน้า
ครับ ครับ
ก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะเปิดบ้านรับการไปเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในวันที่ ยี่สิบห้าตุลาคม
โหไม่มีโตนาลี่น่าเสียดายมากอะ
นะ
คือเขาซื้อมาเล่นบอลยุโรปเลย
ใช่
คนที่สุดเซ็งคือสาริกาดงนี่แหละ
แฟนๆก็เซ็ง
พี่ซีเล่าให้ให้คนดูฟังเดี๋ยวว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่านิวคาสเซิลก็เตรียมฟ้องร้องเอซีมิลานเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อเออ คือเมื่อวานมันมีข่าวที่เราคุยกันในรายการก่อนตอนช่วงบ่ายๆใช่ไหมว่านิวคาสเซิลน่ะมันน่าจะต้องดำเนินการอะไรสักอย่างเพราะว่าคาดการณ์น่ะพวกเราก็คาดกันไว้ได้อยู่แล้วแหละว่าเอซีมิลานมันน่าจะรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นคนในองค์กรไงเป็นคนในองค์กรเจ้าขององค์กรเนี่ยน่าจะรู้แหละว่าพฤติกรรมของคนในองค์กรมันเป็นยังไง
ครับ โตนาลี่มันโดนจับตามองเรื่องนี้นะ
ใช่แล้วเออแล้วแล้วแล้วเกิดว่าก็อยู่ดีๆก็ขาย
ขายมันไปเถอะ ทั้งที่จริงแล้วเป็นตัวหลักในการคว้าแชมป์
เป็นตัวหลักใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่านั่งเป็นตัวสำรองหรืออะไรแล้วว่าพอนิวคาสเซิลได้มาใช่ป่ะก็จะหลังเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวเอาใหม่เรียงใหม่ก็คือในในส่วนตัวของนักเตะเนี่ยนิวคาสเซิลก็คือจะดำเนินการทางกฎหมายก็อาจจะมีการยกเลิกสัญญา
ครับ อ่า
อ่าแต่ว่าในกรณีกับเอซีมิลานเนี่ยก็เล็งไว้เหมือนกันว่าถ้าเกิดสอบสวนแล้วรู้ว่าเอซีมิลานรู้อยู่แล้วว่าโตนาลี่มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเขาจะฟ้องร้อง
มันต้องฟ้องอยู่แล้ว
เอซีมิลานเออ
เพราะอะไรเอ
ใช่
เสียนักฟุตบอลไปเนี่ยโอเคจบก็ไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยมัน
อ่า อ่า
แต่เงินที่เสียไปเป็นกี่สิบล้านปอนด์ให้กับเอซีมิลานมันต้องฟ้องร้อง
อ่าที่จ่ายเป็นค่าตัวไปอ่ะ
ไม่งั้นมันคือฟาวเลยไง
ใช่
และอย่างที่คุยกันอ่ะเออโอ้โหอยู่ดีขายตัวหลักใช่ไหม
ละลายอ่ะ ใช่
แสดงว่าต้องมีรู้นอกรู้ในอยู่แล้วก็ต้องไปไปฟ้องเอา
อืมซึ่งซึ่งสถานการณ์โอ้โหน่าเสียดายอ่ะ
เสียเวลานะ เซ็ง
ใช่เซ็งกันหมด
เออผมว่า
มันมีมันมีคนไม่เซ็งอยู่คนเดียวก็คือต้นสังกัดเดิม
อ๋อมิลานใช่ไหม
ไม่เซ็ง ไม่เซ็งเพราะว่าคือต่อให้นิวคาสเซิลฟ้องร้องมันก็ใช่ว่าจะเร็ว
ก็จริง ใช่
เรื่องพวกนี้มันสองปีสองปีสามปีอยู่แล้วไง
เพื่อนเขาคงบ่นนะ
ก็ชิลอยู่ฮะ
เพราะตอนที่มาเออคุณผู้ชมน่าจะพอรู้ใช่ป่ะว่าตอนมาแกดูประหม่าที่ลงจากเครื่องบินน่ะ
อ่า อืม
แล้วเออคีแรนทิปเปียต้องไปพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ปรับตัวได้นะภาษามันไม่ใช่เรื่องยากเนี่ยแต่มุมนี้ฮาสุด
อืม อ่า
ที่เขาหันมาหาเมียเขาอะแล้วเขาบอกเฮ้ยทำไมยิมมันเล็กกว่ามิลานวะ
<laughs>
<laughs> โดนอ่านปากอะ
จริงเหรอ
เออเขาบอกเฮ้ยทำไมยิมมันเล็กกว่าเอซีมิลานเนอะแล้วแล้ว
นึกว่าไม่มีนึกว่าไม่มีคนรู้เหรอ
แล้วนี่จุดจุดจุดตรงที่ตรงไปฟิตเนสเลยอะแล้วเมียเขาบอกเออใช่ใช่ <laughs> เอ
นะ
แฟนนิวคาสเซิลก็เลยด่าเพิ่งมานี่เอาเอาแล้ว
ไม่ไม่น่าละไม่น่าละเวลาพวกนักบอลมันพูดมันก็ต้องปิดปากไว้นะเออปิดไว้กลัวโดนอ่านปาก
เออแล้วประเด็นคือจังหวะที่เขาพูดอ่ะ มันไม่ได้แบบพูดเบาๆด้วยไง
อ่า
มันพูดกับภรรยาแบบเสียงได้ยินเลยอ่ะว่าแบบ
อืม
เออ smaller than ที่มิลานอ่ะ
เหมือนจริงๆนะยิ่งมุมนี้ยิ่งเหมือนเลยคุณณเดชน์
เหมือนอะไร
คุณณเดชน์คุกิมิยะ
อ๋อ
เหลี่ยมซ้าย
จริงเหรอคุณณเดชน์ผมว่าเขาน่าจะเหมือนวลาฮูวิชมากกว่าป่ะ
ก็คล้ายๆมันก็หน้าทรงเดียวกันนะยาวๆหน้ายาวๆอ่ะ
อ๋อแล้วก็จะมีแฮร์รี่วิงส์ของสเปอร์สมัยก่อนนะ
อ่านะครับผมอ่ะกลับมาที่นี่ดีกว่าแต่ว่าคือสถานการณ์
<laughs> ครับ
อ่าล่าสุดตอนนี้
ครับ
เขายังซ้อมแบบปกติกับนิวคาสเซิลอยู่อ่าซึ่งความเป็นไปได้ในการได้ได้ลง
อืม ครับ
สนามมันก็เป็นไปได้
อืม
อาจจะเป็นแมตช์อำลานะครับใครสกรีนเสื้อไว้แล้วก็
ครับ
ยินดีด้วย
โอ้โหเนาะ
แรแน่นอน
โอ้ อ่ะแฟนนิวคาสเซิล
<laughs> เหมือนกรีนวูดของคุณป๊อปวีรพลขายไปแล้วเออ
ขายไปแล้วโทษทีขาย ไม่น่าเชื่อขายไวมาก <laughs>